วันนี้เราอยู่กันที่บ้านพร้อมสุขแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะทุกคน
นี่อยู่ด้านหน้าห้องเลยนะคะ ห้องเป็นสไตล์นอร์ดิกนะคะ จะเป็นแบบว่าห้องน็อกดาวน์นะเขามาลงแบบเยอะมากทุกคนก็จะมีเป็นแถวๆข้างหลังเลยนะคะ ตรงนู้นเห็นไหมทุกคนเห็นไหมบรรยากาศดีมากดูดิ อยู่ติดลำธารเลยค่ะ ข้างหลังของเราก็คือเป็นลำธารนะทุกคนก็คือเราสามารถลงไปเล่นน้ำได้นะ แล้วที่พิเศษคืออะไรรู้ป่ะตรงเนี้ยเราสามารถลงไปถ่ายรูปได้นะ เขาเป็น signature ของที่นี่เลยนะคะบรรยากาศดีมาก ตอนที่แอมบินโดรนนะแอมเห็นแบบว่ามุมสูงอะคือมันสวยสุดๆเลยทุกคนแล้วก็คือบรรยากาศดีมากเลย เราสามารถลงไปเล่นน้ำตรงนี้ได้นะ ไปถ่ายรูปแบบว่า feel สวยๆด้านล่างได้นะคะ โอเค นี่ด้านหลังของแอมก็จะมีอีกนะคะ อันนี้คือจะเป็นห้องใหญ่นะ ส่วนโซนสีขาวก็จะเป็นห้องเล็ก เดี๋ยวเราไปดูโซนสีขาวกัน อันนี้จะเป็นห้องเล็กนะคะ จะเป็นห้องโซนสีขาวนะทุกคน น่ารักมากอะแล้วที่พิเศษคืออะไรรู้ป่ะเขามีหมูกระทะให้กินฟรีทุกห้องเลยจ้า มาเสิร์ฟตรงถึงหน้าห้องเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหมูกระทะอร่อยหรือเปล่า ตรงนี้คือบรรยากาศดีมากทุกคนเห็นปะ และน้ำเย็นมากเวอร์ ดู อันนี้เป็นทางที่เราเข้ามาตอนแรกนะคะลานจอดรถก็คือจะอยู่ริมนู้นเลยนะ คือถ้าใครหิวนะ ไม่ต้องห่วงเลยนะ เพราะว่าที่พักเขาจะมีมินิมาร์ทอยู่ตรงนี้นะคะ มีขนมขายเยอะมาก แล้วก็มีเครื่องดื่มจำหน่ายด้วยนะ มันเป็นจุดเช็คอินด้วยนะคะ ทุกคน นี่เราก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้ ด้านหลังนะทุกคนก็คือจะเป็นป่า เป็นเขา บรรยากาศดีมากเวอร์ ก็คือเงียบดีนะ คนไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่นะคะ รู้สึกเหมือนที่นี่จะเปิดมาไม่นานนะทุกคน ใครอยากมาพักผ่อนก็ถ้ามาสระบุรีก็มาที่นี่ได้เลยจ้ะ
ตอนเย็นเราก็มาเต็มกินหมูกระทะกันค่ะ อันนี้คือบรรยากาศหน้าห้องนะคะ ทุกคน บรรยากาศดีมาก นั่งชิลริมลำธารเลยค่ะจริงๆแล้วชุดโต๊ะพวกนี้จะอยู่ตรงระเบียงหน้าห้องของเรานะคะ
ค่ะ
แต่ว่าแอมขออนุญาตทางที่พักยกลงมานั่งตรงสนามหญ้าหน้าห้อง แอมรู้สึกว่าการที่เราได้ลงมานั่งตรงสนามหญ้าเนี่ยมันได้
ค่ะ
feel เหมือนเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอย่างแท้จริงส่วนหมูกระทะที่ทางที่พักจัดให้เนี่ยคืออร่อยมากค่ะ
อืม
น้ำจิ้มเด็ดแล้วก็ได้เยอะด้วยส่วนไฟที่ทุกคนเห็นนี้ก็คือเขาเปิดทั้งคืนเลยนะคะ
ด้วย
ไม่ได้มีเปิดปิดเป็นเวลาค่ะ เราสามารถนั่งชิลกันได้ตลอด นั่งกินไปชิลไปฟังเสียงน้ำตกฟินมาก
ตลอด บรรยากาศตอนเช้าค่ะ มีน้ำตกมาเสิร์ฟให้ถึงหน้าห้องเลย ดู
แล้วก็มีมดดำ
เป็นธารน้ำตกนะคะ สวยมากด้านหลัง
แล้วก็เหมือนมี
วันนี้ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ตอนเช้า
แล้วก็เหมือนมีมดดำ
มดดำเต็มเลย นี่ อันนี้คือบรรยากาศหน้าห้องของเรานะทุกคน นี่หน้าห้อง ว้าว